แล้วถ้าเกิดสมมติระหว่างที่เราทำไลฟ์สดคนก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วมีใครที่แบบผ่าบ้องมา ถามอะไรที่มันแบบโอ้โหไม่เป็นผลดีต่อสินค้าเราหรือว่าโอ้ถามสุ่มเสี่ยงดึงให้คนอื่นแบบ
ครับ
อย่าเพิ่งซื้อดีกว่าไหมทำไงฮะจะเคยมีกันไหมเคยมีแบบ
เอ่อพวกนี้ก็มีก็มีเพราะว่ามันคุมไม่ได้อยู่แล้วพี่ปุ๊ก
ทักมา อ๋อแล้วเราควรจะให้ความสนใจไหม
เราก็ไม่ต้องให้ความสนใจ
ควรจะ participate ควรไปตอบโต้ไหม
ก็ไม่ไม่ เอ่อถ้าถ้าถ้าการตอบนั้นมันทำมันเป็นการเคลียร์ที่ทำให้คนเข้าใจตัวสินค้าเรามากขึ้นเช่นสมมุติเขาถามว่าของเนี่ยผลิตมาจาก
อืม ค่ะ
ประเทศนี้จริงเหรอ
อ่า
อ่ะหรือของเนี่ยเอ่อมันเป็นแล้วเอ่อมันใช้ได้ตามนี้จริงๆไหม
อือฮึ
เราอาจจะถามไปในนั้นว่าเคยมีใครที่ซื้อของผมมาแล้วแล้วไปกินแล้วเป็นยังไงบ้างช่วยรีวิวหน่อย
อ่า อ่า
สิ่งนี้มันมันจะมา confirm
อือฮึอือฮึ
เพราะมันไม่ผิดที่คนอาจอาจอาจจะมีโอกาสคิดแบบนั้นได้แต่แน่นอนครับถ้าเกิดเราขายของมาสักพักมันก็จะมีคนที่ เคยซื้อสินค้าเราคุณช่วย confirm หน่อยว่า ซื้อของผมไปแล้วได้รับของจริงบางคนอาจจะเฮ้ยคุณซื้อไปแล้วโอนตังไปแล้วจะได้ของจริงหรือเปล่าจะรู้ได้ไงอ่ะ
อ่าใช่กลัวโดนหลอก
กลัวโดนหลอกกลัวโดนหลอก
เดี๋ยวนี้หลอกกันเยอะอืม
อันนั้นก็บอกอ่ะใครที่เคยซื้อของกับผมคุณช่วย confirm มาหน่อย
อ่า
ซึ่งถ้าเกิดเขาเคยซื้อของเราแล้วเราบริการเขาดีเขาจะมา confirm โอเคค่ะดีค่ะเคยซื้อแล้วค่ะ
อืมอันนี้คือเราตั้งใจทำมาหากินเราก็ต้องทำระบบของเราให้ดี
เราก็ต้องทำระบบเขาดีเพราะว่าอย่าลืมว่าลูกค้าที่สำคัญคือลูกค้าที่ซื้อซ้ำ
ดูแลลูกค้าของเราให้ดีเราก็ไม่ต้องกลัวอะไร อ่าสำคัญกว่าลูกค้าใหม่อีก
หาง่ายกว่าแล้วก็ถ้าช่วงวิกฤตนะพวกฐานแฟนได้คุณอยากได้ยอดขายเพิ่มผมแนะนำเล่มนี้ครับหนังสือรู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างครับหนังสือเล่มนี้รวมความลับสำหรับการขายดีไว้ครับสามารถใช้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ในทุกสถานการณ์หนังสือเล่มนี้สอนอะไรบ้างหนังสือเล่มนี้บอกว่าเทคนิคการขายแบบไม่ต้องขายความลับที่นักขายมือใหม่ต้องรู้เพื่อเพิ่มยอดขายกลเม็ดวิเคราะห์ลูกค้าให้ปิดการขายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เทคนิคปิดการขายได้ในทุกช่องทางทั้งแชทไลน์โทรศัพท์และเจอตัวเคล็ดลับอัพยอดขายออนไลน์ให้เติบโตแบบก้าวกระโดดแต่ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มสุดยอดเทคนิคขายดีที่คนขายดีไม่อยากบอกคุณวิธีการแก้คำปฏิเสธเพื่อให้ปิดการขายได้อย่างง่ายดายทั้งขอถามแฟนก่อนขอคิดดูก่อนแพงไปไม่มีเงินไม่มีงบคุณคุ้นคำพูดเหล่านี้ไหมครับ แล้วคุณปิดการขายไม่ได้เพราะคุณตอบข้อโต้แย้งเหล่านี้ไม่ได้ไปเท่าไหร่แล้วครับสมมติของคุณ หนึ่งพัน บาทปิดการขายไม่ได้ครั้งหนึ่งเหมือนคุณทิ้งเงินไปแล้ว หนึ่งพัน บาทของคุณ หนึ่งหมื่น บาทคุณปิดการขายไม่ได้ครั้งหนึ่งเหมือนคุณทิ้งเงินไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทครับหนังสือเล่มนี้ จะเอาเงินเหล่านั้นกลับคืนมาให้คุณครับหนังสือนี้ราคาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทหนังสือเล่มนี้บอกเลยครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าดูที่สารบัญนะครับหนังสือเล่มนี้สอนวิธีการวิธีรู้ความต้องการลูกค้าตั้งแต่ยังไม่เอ่ยปากวิธีการปิดการขายแบบเจอหน้ากันแบบออนไลน์หรือแบบโทรศัพท์ สิบวิธีปิดการขายผ่าน inbox วิธีเขียนโพสต์ขายแบบสะกดจิตวิธีแก้ปัญหาลูกค้าทักมาแล้วเงียบพูดอย่างไรให้ลูกค้าฟัง เล่าเรื่องอย่างไรให้ชวนน่าหลงไหล ความลับที่ทำให้คุณขายของแพงแล้วลูกค้าพร้อมซื้อแบบไม่ต่อราคา วิธีการแก้คำปฏิเสธต่างๆ มีคำปฏิเสธยอดฮิตเยอะแยะเลยนะครับ ช่วยส่งเอกสารมาดูหน่อย เดี๋ยวผมติดต่อกลับนะ แล้วคุณมีการันตีไหมล่ะ ขอถามหุ้นส่วนก่อนนะ คุณจะตอบกลับยังไงครับ คุณถึงสามารถปิดการขายได้ วิธีการตั้งราคายังไงให้กำไรสูงสุด เทคนิคการขายแบบเหนื่อยน้อยกำไรมาก ทุกอย่างรวมในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือเล่มนี้มีขายที่ ซี เอ็ด บี ทู เอส ใน อิน คุณสามารถเข้าไปร้านที่ผมบอกเนี่ยครับ แถวแถวบ้านคุณแถวห้างคุณเข้าไปสอบถามได้เลย คนติดตามเพจผมเนี่ยมีอยู่ประมาณล้านกว่าคน ถ้ารวมในหลายช่องทางเนี่ยประมาณล้านเจ็ดล้านแปดแต่หนังสือเล่มนี้ ทำมาแค่ แปดพัน เล่มครับ ดังนั้นใครเร็วใครได้ครับ เพราะว่าคุณช้าไปหนึ่งวัน คุณปิดการขายไม่ได้หนึ่งวัน นั่นก็คือเงินคุณหายไป แต่หนังสือเล่มนี้ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท มันจะทำให้ยอดขายเหล่านั้นของคุณกลับคืนมาครับ คุณจะสามารถปิดการขายได้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาครับ รู้แค่นี้ขายดีทุกอย่าง